จากปั๊มน้ำมันปตท.แม่ริมเราจะขึ้นไปยังม่อนแจ่มทางด้านหลังนะครับ ขึ้นไปทางบ้านแม่ขิโอเคไปกันเลยครับ ออกจากปั๊มน้ำมันปตท.มาก็เลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอสะเมิง ซึ่งก็เป็นเส้นทางที่จะขึ้นไปยังม่อนแจ่มสวนพฤกษศาสตร์สิริกิติ์น้ำตกแม่สา จากแม่ริมขึ้นไปยังม่อนแจ่มก็ไปได้2ทาง ขับตรงไปขึ้นทางบ้านโป่งแยงก็จะเป็นการขึ้นทางด้านหน้าสำหรับทริปนี้ผมจะพาขึ้นทางด้านหลังแล้วจึงวนกลับลงมาทางด้านหน้าซึ่งก็จะเป็นการขับรถเที่ยวม่อนแจ่มแบบเป็นวงกลมครับตรงนี้ก็มีบริการให้เช่ารถ ATV ที่ทำการเทศบาลตำบลแม่แรม ขับรถออกจากปั๊มน้ำมันปตท.มาได้ประมาณ 5 กิโลเมตร ก่อนถึงปั๊มน้ำมัน PT ประมาณ 30 เมตร ให้เราเลี้ยวขวาไปทางน้ำตกตาดหมอกบ้านแม่ขิเลยครับเลี้ยวขวาเป็นวัดแม่แรมให้เราเลี้ยวซ้ายครับบ้านปางแหววัดปางแหวหรือวัดคีรีบรรพตครับตอนนี้ก็เข้าสู่เขตบ้านปางป่าคาครับตึกสีขาวหลังคาสีแดงทางด้านขวามือนี่ก็เป็นสำนักสงฆ์ปางป่าคาครับเห็นป้ายน้ำตกตาดหมอกม่อนแจ่มก็สบายใจได้เลยครับว่าเรามาถูกทางแล้วน้ำตกตาดหมอกอยู่ทางด้านซ้ายมือข้างหน้านี่นะครับบ้านปางอีกาโอ้บนดอยก็มีด่านด้วยครับเข้าสู่เขตบ้านปางไฮทางซ้ายมือก็มีรีสอร์ทครับ เข้าสู่เขตของบ้านแม่ขิแล้วครับ หมู่บ้านนี้ก็เป็นชุมชนใหญ่อยู่เชิงดอยม่อนแจ่มนะครับ ก็เป็นชุมชนของพี่น้องชาวม้ง และก็มีพี่น้องชนเผ่าลีซู แล้วก็จีนยูนนานปะปนอยู่บ้างครับ บ้านแม่ขิก็เป็นชุมชนใหญ่ที่นี่ก็มีฟาร์มแกะ มีสวนส้ม มีสวนดอกไม้ มีคาเฟ่ แล้วก็มีโฮมสเตย์อยู่หลายแห่งด้วยกันครับ ถ้าตรงไปก็จะเป็นสะเมิงนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายขึ้นม่อนแจ่มโครงการหลวงหนองหอยนะครับ จากบ้านแม่ขิขึ้นไปยังม่อนแจ่ม ระยะทางประมาณ 8 กิโลเมตร ช่วงนี้ทางก็จะชันสักหน่อยนะครับ ขับรถไต่ระดับความสูงขึ้นมาสักหน่อย เราก็จะเริ่มมองเห็นโฮมสเตย์ที่ปลูกเรียงรายอยู่ระหว่างทางนะครับ ชุมชนบ้านหนองหอยหรือว่าม่อนแจ่มนี่ก็ถือว่าเป็นชุมชนใหญ่ทีเดียวเลยครับ ที่เดินอยู่ริมถนนนี่ก็พี่น้องชนเผ่าม้งนะครับ เราขับรถไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เส้นทางช่วงนี้ก็จะชันแล้วก็จะคับแคบสักหน่อย ขับรถด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งครับ ผมก็ขับรถกินลมชมวิวไต่ระดับความสูงมาจนถึงสามแยกใหญ่ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปบ้านโป่งแยง กลับเข้าสู่เชียงใหม่ ให้เราไปทางซ้ายขึ้นไปยังยอดดอยม่อนแจ่ม โครงการหลวงหนองหอยนะครับ ขับมาจนถึงสามแยก เลี้ยวซ้ายเป็นวันเวย์ขึ้นไปประมาณ 50 เมตร ก็จะถึงลานจอดรถของยอดดอยม่อนแจ่มครับ จะเข้าลานจอดแห่งนี้ต้องไปทางขวาเท่านั้นครับ ก่อนจะถึงลานจอดด้านบนเราต้องขับเข้าไปในเขตชุมชน ช่วงนี้หนทางก็จะคดโค้งคับแคบสักหน่อยนะครับ เราก็มาถึงยังตลาดชุมชนของม่อนแจ่มแล้วครับ รถยนต์เลี้ยวซ้ายเข้าลานจอดได้เลยสำหรับมอเตอร์ไซค์หรือพ่วงข้างอย่างผมก็เลี้ยวขวาขับขึ้นไปข้างบน ผ่านตลาดชุมชนขึ้นไปยังยอดดอยโครงการหลวงได้เลยครับ ขับผ่านตลาดชุมชนของชาวบ้านขึ้นมาอีกประมาณ 500-600 เมตร เราก็มาถึงสามแยกที่เป็นจุดเล่นฟอร์มูล่ามงแล้วครับ เลี้ยวซ้ายเข้าโครงการหลวงเข้าไปที่จอดรถได้เลย
เราก็อยู่ที่ฟอร์มูล่ามงครับ โครงการหลวงหนองหอยม่อนแจ่ม
ลงจากยอดดอยโครงการหลวงมา ก็ต้องเลี้ยวขวาเข้าลานจอดนะครับ ตรงนี้เป็นทางออกด้วย แล้วก็เป็นทางวันเวย์ เนินตรงนี้เป็นวันเวย์ลงได้อย่างเดียวนะครับ พอลงมาข้างล่างนี่ก็วิ่งสวนกันได้ตามปกติครับ ชุดแบบนี้ก็เป็นพี่น้องชนเผ่าลีซูนะครับ ขับรถย้อนกลับไปตามโค้งเขา กินลมชมวิว เลือกชมรีสอร์ทไปเรื่อยๆ ประมาณสัก 2-3 กิโลเมตร เราก็จะเจอกับสามแยก ถ้าเลี้ยวขวาก็เป็นถนนเส้นเดิมที่เราขับขึ้นมาจากบ้านแม่ขินะครับ ให้เราขับตรงไปเพื่อที่จะไปออกยังบ้านโป่งแยง ขับรถไปตามโค้งเขาทางด้านซ้ายมือของเราก็จะมีรีสอร์ทโฮมสเตย์เรียงรายไปตลอดเส้นทางครับ ก็สามารถเลือกดูเลือกชมเลือกช็อป เลือกที่พักได้ตามใจชอบเลยครับ วิ่งมาจนถึงสามแยกใหญ่ข้างหน้า เลี้ยวซ้ายไปประมาณ 100 เมตรก็เป็นสวนองุ่นเอเดน แล้วก็สามารถกลับขึ้นไปยังม่อนแจ่มได้อีกบนเส้นทางนี้
เราเลี้ยวขวาไปทางบ้านโป่งแยงกลับสู่เชียงใหม่นะครับ
เส้นทางช่วงนี้ก็จะลาดชันต่ำลงไป ขับรถก็ใช้เกียร์ต่ำนะครับ ทางขวามือก็จะเป็น Jungle Hostel zipline มีเครื่องเล่นหลากหลาย แล้วก็เป็นคาเฟ่เป็นจุดรับประทานอาหาร ข้างหน้าของเราก็มีรถจอดเสียอยู่นะครับ ความร้อนอาจจะขึ้นเพราะว่าทางนี้เป็นทางที่ขึ้นเขา
จากม่อนแจ่มเราวิ่งลงมาประมาณ 6-7 กิโลเมตร เราก็จะมาถึงบ้านโป่งแยง
บริเวณสามแยกใหญ่ถนนเส้นหลักสายเชียงใหม่สะเมิงครับ ไปแม่ริมเชียงใหม่ให้เลี้ยวซ้ายนะครับ ขวามือก็เป็นร้านอาหารในตำนาน ร้านโป่งแยงแอ่งดอยนะครับ สวนพฤกษศาสตร์สิริกิติ์
พ้นสวนสิริกิติ์ออกมาสักครู่ ทางด้านขวามือเราก็จะเห็นร้านอาหารมากมายเรียงรายกัน
อยู่เป็นระยะระยะบริเวณริมน้ำ
ปางช้างแม่สาครับ วิ่งผ่านน้ำตกแม่สาทางด้านขวามือไปครับ ทางด้านซ้ายมือก็เป็นหมู่บ้านห้าชนเผ่าไร่ชาเฉิงฟู่ ขณะนี้เราก็วิ่งมาถึงยังตำบลแม่แรมแล้วครับ เมื่อถึงปั๊มน้ำมันพีทีทางด้านซ้ายมือ ก็จะบรรจบกับเส้นทางที่เราเลี้ยวขึ้นม่อนแจ่มทางด้านหลัง
ซึ่งรวมระยะทางที่เราวิ่งขึ้นลงม่อนแจ่มเป็นวงกลม ก็ประมาณ 50 กิโลเมตรครับ